I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.
มันเดิน เดินแล้ว มืดกูเดิน
เฮ้ยนี่พันนี่ว่ะ หัวพันหัวพันอยู่ข้างตำรวจ
จะตายตาย ตายตายตายหนึ่ง
ไอ้ไอ้เคอะ เคอยู่ข้างตำรวจที่พัน
ไหน
อ้าวน้อง
ในตรงข้าในตรงข้าจะตายเยอะตายแล้วตายตายตายเก็บ
บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้
ใจยิงแล้ว
tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้
ตายน้อง
tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหมเพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมฝากความคิดถึงไปในบทเพลงนี้อ๋อเพื่อเธอได้ยินเพลงนี้รู้อยู่แก่ใจว่าต้องโดนเททิ้งแต่ผมแค่อยากจะย้ำให้ตัวเองเจ็บจี๊ดส่งผมดูเหี้ยแต่ก็ไม่ใช่ขี้ยาแค่แรปเปอร์ธรรมดาที่มีคนอยาก feat รู้ดีแหละว่าเธออยากทิ้งแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไวขนาดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ตอนมองไปในตาเธอผมก็ยังดูไม่ออกผมเลยจะเมินแล้วก็ลืมมันไปก่อนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเธอคิดถึงใครอยู่เธอมาทิ้งกันง่ายๆอ๋อใจเธอสักนิดยังไม่ให้อ๋อพูดถึงกี่ทีผมก็เศร้าเพราะยังดีสู้คนเก่าที่เธอรักยังไม่ได้มันยังไม่ใกล้แต่ก็ยังดีได้ระบายไปกับ beat ความผิดหวังของคนเรามันเป็นเรื่องปกติคิดถึงเธอโดยไม่ต้องดัดจริตชอบเวลาที่เธอยิ้มแล้วเป็นตาสละอีเหมือนผมโดนกรรมการเข้ามาสั่งแยกชก
บาลนะเฮีย
แท่นปูนเดิม
กลางคันที่ต้องช้ำและฟกคนอื่นอาจจะมองเธอเป็นนาง
หน้าโรงพยาบาลห้าตัวแล้วอะ
สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแท่นปูน
แม่มดแต่ว่าเธอสำหรับผมมันคือรักแรกพบ
สองตัว
ห้าตัว
บอกกับเธอว่าจะเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็น
แล้วลงมาเก็บ
ตาย
เวลาสั้นๆแต่ก็เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม
ตายหนึ่งเยอะ ไป
เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้ได้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมบอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกันก่อนในคืนนี้ tonight
ไปไป สองตัวตัวสไนเปลี่ยนสไนแล้ว
รู้ดีผมทำตัวน่ารำคาญแต่ที่ผมพยายามเพราะว่ารักใช่ไหมแม้จะได้คุยเป็นเวลาสั้นๆแต่ก็
ที่เดิม สวยอีกตัวหนึ่งเหลือไทย
เกิดเลย
เป็นส่วนที่สำคัญใช่ไหม
โอ้เกิดไกล
เพลงรักยังไม่ทันได้ใช้และไอ้เพลงที่ผมทำเธอจะฟังใช่ไหมหลังจาก
น่าจะเจอ
ในโดดในโดดในโดดเมตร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 ตาย
เลิกคุยก็ยังมีส่อง story ยังเห็นเธอเศร้า
น่าตึกได้กลาง กลางแมป
ตายตาย
ของเธอเหมือนเดิมในทุกๆวันแต่ตอน
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาตัวนึง
ที่ ได้เห็นเธอยิ้มด้วยตาตัวเองสัมผัสใบหน้าของเธอเป็นไปทั้งหมดที่พูด
สวย
เดี๋ยวทำไมมันไม่ตายเองยิงเข้าหัวแล้วไม่ใช่หรอ
มันอาจแค่เพลงนั้นเธออย่าไป worry ผมรอนี่แต่
อะไรนะยัง
ยิงกูได้ไงอ่ะ
ว่าตอนที่เธอเทไปทุกอย่างแม่งก็นัวไปหมดรวมจนทุกอย่างแม่งรวนในเกมความรักผมก็เป็นได้แค่ตัวตลกที่รอโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวผมเจอด้วยตัวเองไม่ต้องสอนดีกว่าและวิธีหลังจากนี้จะเป็นของปีศาจอย่างที่มูลบอกมีพบแล้วก็ต้องมีจากแอบเสียดายวันที่เลงมาตั้งสองปีกว่าเคยทำให้รู้สึกแย่ผมขอโทษทีเรื่องความรักนี่ผมโง่จริงหลังต่อจากนี้ให้เธอโชคดีแม้ว่าตอนที่มีเธออยู่รู้สึกโคตรดีเพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญหวังว่าสักวันเราจะกลับมาเจอเพลงนี้อ่ะผมเขียนให้เธออยากจะโกรธกันก็ได้แต่อย่าเกลียดกันเลย
อยากให้ระเบิด
โดนไล่ล่ออยู่พี่
ดักหัวเลย ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวข้าวิ่งให้มันสนใจข้าฮะ
เฮ้ยมาเล่นหัวนี่วะฝั่งนี้วะ
สวย